มันจ้าซะเลือกเกินเสยๆเสือเฮ้ยยังไงอ่ดอ๋อทีนี้แอปเทนไงเจอเว็บเทนมาอีกแล้วเทดพูดเหรอใช่เขาเรียกเว็บเทดแอปเทอเลยพวกเนี้ยไม่ใช่พวกไลแอดไม่ใช่การพนัน อันนี้เราใช้สมองด้วยไบนารีบหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับไบนารีมผมก็เล่นมาสักพักแล้วก็ใช้ได้นะน่าเชือ่อถือเราก็คาดเดาว,ว่าขึ้นหรือลงแค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็จะมีให้เลือกเทรดเอรยอะแยะมากมายเลยดูทั้งสกุลเงินหรือว่าคริปโตหรือทองคําหรืออะไรเงีย้ยเยอะมากนะชโชว์วิธีฝาก,กเงินก่อนดนะีกว่าฝากง่ายมากนะอันนี้กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยกดคําว่าฝากเนี่ยมีโปสิ่กดคําว่าไทย QR payment เนี่ยมี QR code ให้เลยง่ายมากนี่เดี๋ยวฝากให้ดูนะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักหน่อยแล้วกัน อ่ะหลังจากฝากเงินไปเสร็จนะครับเราก็มาเล่นได้เลยเราดูกราฟว่าขึ้นหรือลงอ่ะตอนนี้มันขึ้นอยู่ผมเลือกว่าลงโหได้เลยไงแจมๆเลยทีเดียวได้เลยตอนแร้เราฝากไป370นะครับตอนนี้ได้กบาลเป็นส9มานะถ้าใครอยากเล่นนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะแต่ว่าอย่าเล่นมั่วๆซั่ว,วๆนะพวกเนี้ยต้องศึกษาด้วย กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับลิงก์นั้นเนี่ยมันจะได้เงินเขาเรียกบัญชีเดโม่สามหมบาทนะครับใส่รหัสโปรโมชั่นนะครับนี่ตรงนี้เลยพิยมพ์ตามนี้เลยคุณจะได้รับโบนัสอีก150%เวลาฝากนะครับเวลาถอนก็ง่ายทําทำอย่างนี้มี่เวลาจะถอนก็มากดทางด้านขวานี้นะครับคำว่า deposit ก็เปลี่ยนเป็น withdraw แล้วกดไปที่รูปธงชาไทยเนี่ยมีธนาคารให้เลือกกรอกข้อมูลธนาคารกรอกข้อมูลบัญชีอะไรถอนกี่บาท ฝากไว้ด้วยนะครับ b i นาเรียมครับศึกษาแล้วก็ไปลองเล่นกันได้ครับแล้วก็นะครับเขามีฟังก์ชันชวนเพื่อนเพื่อ,อรับโบนนะัสด้วยนะครับ b i n a เรี่มนะชวน1คนได้300บาทนะชวน10คนได้5,000บาทใช้รหัสจาก i อดีของเราอ่ะในการชวนนะครับชวนเพื่อนได้ร้อยคนได้ iPhone 12นะแล้วก็เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ b บนาเรียมเขาบอกเลยนะครับลองไปทํากันดูนะสวัสดีครับวันนี้เปิดคนเดียวเพราะมีเรื่องจะเปิด <c oughs> เ้ยนะครับหลายคนจะไม่รู้ว่าผม,มเป็นคน,อนเออโต้กิจผมคนมากโคตจุคอยาบอก ตอนนี้ก็เริ่มได้หลอกครับโอ้ยสับจับจับไม่ใช่จูไม่ใช่จู <c oughs> ๋จอันนีอุปกรณ์ที่ทำขึ้นมานะครับให้คนในบ้านเข้าใจผิดว่าอยู่ดีก็หมาอยคนอะไรว่าจูโดอยู่ด,ดีก็จูโด,ดใส่ของแข็งอะไรเงี้ยนะ,ะเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงนะครับมันคืออุปกรณ์ของโป๊ะเนี่ยเราไม่ได้ยาวมุกจระเข้ใดเราแค่หยอกเล่นๆให้คนเข้าใจผิดนะครับ <c oughs> ปุ๊บเนี่ยเก็บม,มาก่อนแล้วเราก็จะใช้ แถวเนี้ยแม่งเถื่อนเฮ้วดีครับสราอะมึงมมึงจะรูปหน้ากูทำไมเนี่ยมับอตนตีอะไรเนีมาแต่เช้าเลยมึงเป็นอะไรเนี่ยตาดงกัแล้วนี่ยม่ใช่อาไปร้องยอน

ใหญ่ป่ะใหญ่ไหมไม่มีเลทำหรอใหญ่มตี้้แต่อย่าให้โก้คยไปถหน้ามึงทำทำไมคนรออยู่ปะครมาหาหน่อยพี่ถึงไม่เข้าไปเลเกือ โอ้วินิ่งควรกึงกงกูโกงอะไรแต่อะไรหมีลูกเตะของส่โคทุเรศเราไปเล่นเกมอะไรอะไรเนี่ยทำอะไรเกียวกเนี่ยไปเล่นก็มึงมาโกงกูผมไม่จืงเออเดี๋ยวค่อยไปเล่นเย็นนี้เอาล่ะเหงาอ่ะเย็นนี้อ่ะเฮ้ยถ้ามันใส่กิ๊บัวเดี๋ยวค่อยทากิ๊บเยอะอะไรเนี่ยใม่ผมเหนาวจริงก็เดี๋ยวไปเล่นเย็นนี้ไงบอลเนี่ยตอนนี้จะได้ปะ ตอนนี้ทำงานช่วยไหนนะก็ไปเล่นอะไรคืนนี้นะหรือว่าไปเล่นนี้ก็ได้เล่นนี้ตอนนี้ก็ได้ทำงานอยู่เหรอเล่นอะไรเขาเป็นผู้เงียไอ้ซักไอ้วะมวงเงียเหรอไอ้แล้วมันใคเห็นไอ้ซักโลกเก็ตไม่ลกเก็โลกเก็ตอะไรอีอะก็บอกว่าชอบไปไปโอ้ยมันแดกเงี้ยอะไรวเนี่ยเป็นไรช่วยไหนไม่ได้หรอกไป ว่ยเยี wow! ่ยอะไรกันด้วยวุ้ยเดี๋ยววุ้ข่า กันมโอ้โหเกมนี้เล่นโคตรมันเลยพี่คนทำไรอ่ะทำไรเขียนแบบเหรอเขียนแบบเหรอเขียนให้ผมบั้งทีนี่มัจะอยู่กับนผูกไปเลยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนแบบเขียนแบบเขียนแบบรูปเหมือนอ่ะใช่ผมนั่งดาี่ว่าว่าว่าไม่เป็น ไปอะลายยาหรอเพื่อทำงานไปดิผมไม่ได้ทำเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจ้าซะเหลือเกินสวยสวยสวยยไหมก็หนัสวยก็สวยเนี่ยเป็นอะไรอ่ะบ้านสวยดีไม่ได้เป็นไรไม่มีใครช่วยมองหาไม่บ้านเฮ้ยแหม่เป็นอะไรคนเหล่านี้หรอนี่โอ้ จับหน่อยจับหน่อย <ian> คือไหมปักเขาให้โอ้โหมีจับองใช้ได้ด้วยเอางี้เลยฮะเอาไม่ทำงานต่อเลยไปเลยไฟเลยฟแฟนมีสนใจแฟนไม่รเราเลยต้งเหงางเศรใจแฟนไม่ร ทำกันบ้ากี่วันแล้วนะว่าอะไรพูาความทุกข์ไม่ฟังเจียนวจชาจะได้ฟังด้วยไม่สนใจเขาเลยอยางเนี้ยอาสนใจแล้วอาวางโทรศัพท์แล้วะไปดีกว่าไอ้คนทะเลาะขันไม่คุยเลยคุณนี่ไปใส่ชุดมาเลยทั้งไงทัเงั้าวทังอเกิดไรน่งได้ทมแบบงเล

แ่ขอเสียงหน่อยครับตีเสียงคุต้องมาดูอะไรเนี่ยคุณคิดอะไรเนี่ยเกียร์เฮ้ยแม่มาอะแม่มาแล้วแม่มาเออแม่นั่งเนาะเอาเลยเห้ยแม่เอาเลยไปฉันสักคนแก่ลุงนักงยักได้แม่ยายช่วยดูแลน้องเพลงอะแม ไ <c oughs> ่ใช่ได้แม่ยายมาดูแล้ <c oughs> เ <c oughs> <c oughs> คนผมเองน <aría> <those> no <welche> ี่ก็ไม่ห่วงแม่เลยจุกเลยเข้าเลยอกอมไปฟาของกิงเลยครัวัสดีครับ่น่ตานนะาผมม ยูนแม่ไม่ดีผมไม่ไหวหรอกครับเป็นอะไรไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยอยากมีใครไงไปเร็วครับพี่เร็วชิรักษ์่วยก้านดีมากเลยเนี่ยยกของหนักก็ดีเราผมใช้แรงงานผมกำลังบอลขอจับก้ามหน่อยโอ้ยมึงแข่งปั่นเลยมาโอ้คิดอะไรกะเนี่ยมึงอะคิดอะไรไหมเนี่ยไม่ได้คิดเออพี่น้องกัน ปหน้าไปหลังยู่ไี่ไยทำไมจัไม่ได้หรอใช่เหรออะไรแล้วถุงอะไรพี่ถุงอะไรถุงยางอะถุงยางพี่จำร้านพี่จำรัานถุงยางอ่ะถุงยางถุงยางอะไรถุงยางเนี่ยมาใส่เร็วเร็วพี่เร็วข้ามาข้ามาข้ามาเร็วโอความแร้วจกเลยฟังมาเร็วเร็ว เฮ้ยเดียวกุสาหลอกมาเนี่ยพาสิพามาฆ่ามั้ยหน่อยนะไปไหนเล่ามากูสิกลับบ้านแล้วกูไปกลับกูจะไปไหนเอ้ากูวิ่งมาใคบบ้านแล้วกูไปเลยโอ้โหถึงไปเลยผมขับขบวนอุนไอ้เหี้ยมารถตู้นั่งวินกลับแม่งเอ้ยแค่ห้โดูทำมันตกใจบ้าเลยนี่มันห้ำที่ไหนเนี่ยติกบ้าตัดกับเองไร one week later นีผมกลับมาไหมเนี่ยกลับไปด้จังไรขนาดนั้นจังไรอะไรดูยากนี่มันไม่ใช่จโอ้ยเนตนีน่วูต้นี่ยมันไม่ใช่แต่เออกูเห็นขื้นเป็นล้ำกูกว่าวยมันของแท้แล้วเนาะมันใช่มันใช่มันบลแมนมันบลแมนอามันบีแมนอะ เราเมคิอาแหละทุกทวันทุกปีไม่เคยมาร้องเพลงให้ใครฟังนะเนี่ยมึงมาร้องกูฟังมึงันสุดยอดจริงๆใช่ป่ะพอจะฟพอไหม้าเสียงก็มาใช้ได้อ่ะถ้าไม่มีอะไรฟังผมร้องให้ฟังก่อนนอนได้ไหมได้ไหมเราไปร้องให้ฟังในห้องอ๋อไม่ต้องอ่ะผมช่วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมุ่งมั่นปกตินะไม่ผิดฮะ ไม่ปกติไหวเอาพ่อตาที่รักอยากรักพ่อตาอยากแทรความจริงจะฟังใน้ออะไรนี่เราดังเลนนะเยอะเยอะอย่าเยอะมากเลยเห็นรักุปาตัวให้ขา่าเคื่องใ้ผมหน่อยได้ไหมครับย่าพ่อจะเช็ดรถ อาไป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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยจังฮ่่าฮ่เจนเอ้ฮู้ึงนี่มึงไอ้โอ้จริงเหรอมึงไอ้ไอ้โอ้ยเย้ฮ่าฮ่าฮ่้ฮ่าฮ่าโอ้มึงทำยไงพ่อฮะ นี่นี่ขนาดพ่อขัดขื่นนะเมื่อกี้นะกูเห็นพ่อขัดขื่นนะไอ้โอ้ไอ้โอ้ย่าโอ้ยมึงจะไปทำงี้กับพ่อไม่ได้นะตัดด้วยครับเดี๋ยวามรู้สึกเก่าๆมากนี่พ่อกูเป็นกี่อย่างวะเป็นไรเนี่ยบ้างเนี่ยครับเดี๋ยวสิงกระดิ้งแรก จะจะเล่าให้ฟังนะเนี่ยอย่างเงี้ยมีเรื่องตอนที่พ่อไปกรุงเทพนะมีเรื่องแล้วเองเห็นในรูปพ่อไหมพ่อมองก็พ่อเหมือนกับผู้หญิงเลยโอ้ยมาไหมไอ้ยี่ประชันมาใช่ไหมเออแม่งเลยไอ้จ้อยมาถูตูดแม่งเลยไอ้จ้อยมาถูตูดโอ้โห อ่ตรโอเคขอโทษด้วยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่ว่าเราทำเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความตลกนะเพราะช่วงนี้เราเครียดกันเยอะใช่ใช่ใช่จงจริงมันก็ไม่มีอะไรจริงๆใช่ใช่คนเราคมันอย่ที่มันอยู่ที่คนมองว่าเราจะมาลามกขนาดนี้คลิปประเภทนี้เขาเรียกว่าแกล้งคนให้เข้าใจผิดใช่ดังนั้นคือจะทำอะไรก็ได้ให้คนเข้าใจผิดต้องไอที่ว่าเราอยากเอาคนที่รู้จักกันไม่งั้นเดี๋ยวาคนจะแตกะต้่งใช่หรอกนี่ถ้ามาถ้าถ้าถ้าไม่รู้จักอาจจะ โดนได้ไงใช่ใช่โดนนะใช่ใช่ตำรวจจับเลยเนี่ยเราลุกจากเตียงมากดไลค์กดแชร์กดสับคายนะครับครับเดี๋ยวพี้ยามก่อนครับเดี๋ยวสวัสดีครับไี่ไปหรอเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนีจตาเลยลบสวัสสวัสดีครับเอ๋อดยาไม่เอา